คนละครึ่งเฟสสามเฉพาะกลุ่มนี้ได้เงิน สามพัน บาท ดูเลยมีคุณไหม เฉพาะกลุ่มนี้ได้อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท ต้องกดยืนยันในเป๋าตังไหม เงินเก่าใช้ไม่หมดทบได้ไหม สั่งอาหารออนไลน์ได้วันไหน คลิปนี้ครับจะมาตอบคำถามสำหรับโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สามนะครับ ตอนนี้ล่าสุดนะมีความคืบหน้ามานะฮะว่าเรามาจะเริ่มไปทีละจุดนะครับ เฉพาะกลุ่มนี้ได้เงิน สามพัน บาทนะ คือกลุ่มไหนผมจะเล่าให้ฟังนะครับ คือกลุ่มที่ จะสมัครใหม่นะครับ ตอนนี้เนี่ยสิทธิ์ยังเหลือเนี่ยเกือบโห เก้าแสน แปด เก้าแสน เก้าแสนสิทธิ์นะครับ เกือบล้านสิทธิ์นะฮะ เหลืออยู่เยอะมากเลยนะครับ ดังนั้นครับ กลุ่มนี้ครับ กลุ่มที่ไม่เคยมี ผมจะเขียนคำว่ากลุ่มที่ไม่เคย ไม่เคยมีคนละครึ่งนะครับ ก็คือไม่เคยลงทะเบียนคนละครึ่ง ในเฟสที่สามเลยนะครับ ใครก็ตามครับที่ไม่เคยลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สามเลย คุณสามารถลงทะเบียนคนละครึ่งได้ แล้วคุณจะได้เงิน สามพัน บาทนะครับ ซึ่งการจะได้เงิน สามพัน บาทนะครับ ก็ง่ายมากๆนะครับ โดยคุณเข้าไปลงทะเบียนในเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม วิธีการลงทะเบียนนะครับในเว็บไซต์เดี๋ยวผมบอกให้ละกันนะครับ คุณไปดูคลิป เดี๋ยวฟังคลิปนี้จบแล้วไปดูหลังวิดีโอนี้จะมีวิธีการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งนะครับ ซึ่งทำได้ง่ายมาก คุณไปลงทะเบียนตามผมนะครับในคลิปนั้น ทำตามปุ๊บนะฮะแล้วคุณจะสามารถได้เงิน สามพัน บาทนะครับ แล้วก็หลังจากลงทะเบียนเสร็จเนี่ยก็จะมีวิธีการต่างๆนะครับ เรื่องการยืนยันตัวตนนู่นนี่นั่นนะครับ ก็อันดับแรกไปลงทะเบียนก่อนนะครับ แล้วยืนยันตัวตนเนี่ยมันก็จะมีในคลิปต่อๆไปนะครับ ที่แนะนำให้ไปดูได้เลยนะครับ ก็สามารถติดตามไปเรื่อยๆนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยคลิปยืนยันตัวตนเนี่ยผมมีทำไว้เยอะแยะก็ไปดู ทางโครงการคนละครึ่งได้นะครับ ผมมีทำเอาไว้นะฮะ แต่ผมทิ้งเอาไว้ครับเป็น playlist เกี่ยวกับ การใช้สิทธิ์การอะไรต่างๆคนละครึ่งนะครับ ก็ไปดูได้หลังวิดีโอนี้นะครับ เกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งผมมีไว้หมดเลยนะครับ ทำเอาไว้เยอะมากนะครับ โอเค อันนี้ครับ ดังนั้นครับ กลุ่มที่แต่ผมต้องบอกก่อนนะครับ กลุ่มที่จะสามารถลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งได้นะครับ ต้องเป็นกลุ่มที่ไม่มีบัตรสวัสดิการนะครับ ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์ของโครงการที่ เอ่อ ของโครงการในนี่ครับ ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหนึ่งแล้ว แล้วก็ อีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือ ไม่ได้เป็นคนที่ใช้โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ครับ ไม่มียิ่งใช้ยิ่งได้ เพราะถ้าเกิดคุณมียิ่งใช้ยิ่งได้แล้ว คุณจะไม่สามารถลงโครงการคนละครึ่งได้นะครับ ดังนั้นครับ ถ้าคุณไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่มียิ่งใช้ยิ่งได้ ก็สามารถลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สาม ครั้งนี้เพื่อได้เงิน สามพัน บาทได้ครับ ดังนั้นครับ กลุ่มนี้ถ้าเกิดมีคุณ คุณไปจัดการลงทะเบียนได้เลยตั้งแต่วันนี้นะครับ ทำได้เลยนะครับ และคุณจะได้เงิน สามพัน บาทเต็มๆ และโครงการเนี่ยสิ้นสุดถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ ครับ ยังมีเวลาอีกมากเลยนะครับ ให้คุณได้เงินนะ ซึ่งการได้เงิน สามพัน บาทนะครับ คุณลงทะเบียน ถ้าลงทะเบียนก่อน ก่อนเดือนตุลานะคุณจะได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับและถ้าเกิดหลังหลังตุลาเป็นต้นไปคุณจะได้ สามพัน บาทรวดเดียวเลยนะครับตรงส่วนนี้นะฮะ โอเคซึ่งโครงการคนละครึ่งครับผมบอกก่อนแล้วกันนะครับคร่าวๆนะครับโครงการคนละครึ่งเนี่ยคือโครงการที่ ทุกครั้งที่คุณใช้จ่ายรัฐจะช่วยคุณจ่ายเงินครึ่งหนึ่งนะฮะ อย่างเช่นว่าคุณซื้อของเนี่ยหนึ่งร้อยบาทรัฐช่วยจ่ายห้าสิบบาทนะครับคุณจ่ายห้าสิบบาทดังนั้นคุณต้องเติมเงินของคุณด้วยครึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งการใช้เงินนะฮะก็จะมีเพดานนะครับสูงสุดต่อวันใช้ได้สูงสุด รัฐจะช่วยจ่ายสูงสุดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวันดังนั้นยอดสูงสุดก็คือใช้ได้สามร้อยบาทครับมีเงินคุณหนึ่งร้อยห้าสิบมีเงินรัฐหนึ่งร้อยห้าสิบนั่นเองครับนี่คือเพดานต่อวันนะครับ อ่าอันนี้ก็คือเรื่องราวของโครงการคนละครึ่งเฟสสามครับต่อมาครับ เฉพาะกลุ่มนี้ได้อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับกลุ่มนี้หมายความว่ากลุ่มที่กลุ่มเดิมนะฮะ กลุ่มเดิมที่เคยได้โครงการคนละครึ่งใน หนึ่งพันห้าร้อย บาทตอนแรกแล้วที่เคยสมัครแล้วกลุ่มรายเดิม กลุ่มของคุณครับคุณจะได้อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทเข้าในวันที่หนึ่งตุลาคมหกสี่นะครับจะเข้าวันที่หนึ่งตุลาคมหกสี่แล้วถามว่าต้องกดยืนยันในแอปเป๋าตังไหมนะฮะ ตรงส่วนนี้ครับบอกเลยว่า ไม่ต้องกดยืนยันในแอปเป๋าตังนะเพราะเงินเนี่ยจะโอนเข้าในแอปเป๋าตังอัตโนมัติเลยนะครับแอปเป๋าตัง G-Wallet โครงการคนละครึ่งนะครับมันจะอยู่ในโครงการคนละครึ่งจะขึ้นมาอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทให้กับคุณนะฮะดังนั้นก็เหมือนเดิมคุณใช้เงินคล่องแล้วสำหรับกลุ่มนี้ ก็เหมือนเดิมแค่เติมเงินเข้าไปแล้วก็ใช้เงินได้เลยนะครับ ต่อมาครับเงินเก่าเนี่ยใช้ไม่หมดทบได้ไหมนะสำหรับคนที่เป็นเงินเก่านะเงินเก่าก็คืออาจจะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยอาจจะใช้ไปพันหนึ่งเหลือห้าร้อยบาทนะฮะ ทบได้เปล่าทบได้ครับเพราะเขาจะทบไปนะครับเขาจะก็คือสมมุติว่าคุณมีห้าร้อยใช่ไหมวันที่หนึ่งตุลาคมเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย ก็จะเป็น สองพัน นะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทบวกห้าร้อยเป็น สองพัน บาทนั่นเองครับ คำถามต่อมาสั่งอาหารออนไลน์ได้วันไหนนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟัง อ่าอันนี้ก็คือที่ผ่านมานะครับหนึ่งตุลาจะได้นะครับในหนึ่งตุลาจะได้รอบสองโอเคบอกไปหมดแล้วนะครับมาสั่งอาหารออนไลน์นะครับจะได้วันไหนนะครับกระทรวงการคลังนะครับ จะเปิดให้ประชาชนใช้สิทธิ์ซื้ออาหารและเครื่องดื่มจากร้านอาหารและเครื่องดื่มที่เข้าร่วมโครงการผ่านผู้ให้บริการระบบขนส่งนะก็คือ Food Delivery Platform เนี่ยตั้งแต่นะดูวันที่นะ วันที่สี่ตุลาคมหกสี่นะครับโดยรัฐเนี่ยจะสนับสนุนเงินในส่วนค่าอาหารและ หรือนะฮะเครื่องดื่มเท่านั้นนะครับก็คือรัฐจะสนับสนุนก็คือจะจ่ายให้ค่าอาหารและเครื่องดื่ม ไม่รวมค่าจัดส่งและก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับซึ่งขณะนี้ครับผู้ให้บริการ Food Delivery Platform เนี่ยได้ ได้รับอนุมัติให้เข้าร่วมโครงการแล้วสองรายนะครับอยู่ระหว่างเชื่อมโยงระบบโครงการนะฮะ พูดง่ายๆเลยก็คือรัฐจะช่วยอาหารอย่างเดียวเครื่องดื่มช่วยอาหารและเครื่องดื่มส่วนถ้าเป็นค่าจัดส่งค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับค่าธรรมเนียมอะไรนู่นนี่คุณต้องจ่ายเงินของคุณเองแยกไปนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับตัวอย่างคืออย่างนี้นะครับผมก็คือ อย่างเช่นบริษัท Grab นะครับสมมติว่า Grab Food นะฮะโดยจะโดย Grab Food เนี่ยจะเก็บค่าธรรมเนียมส่วนแบ่งการขาย Gross Profit เนี่ยจากร้านอาหารและเครื่องดื่มในโครงการไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและลดค่าจัดส่งและอาหารค่าส่งอาหารและเครื่องดื่มให้แก่ประชาชน ยี่สิบห้า บาทเมื่อสั่งซื้อขั้นต่ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สำหรับการสั่งซื้ออื่นที่ไม่ใช่จากโครงการนะครับผมอ่านี่ก็คือ อ่าก็ตามนี้เลยนะครับถ้าคุณสั่งซื้อขั้นต่ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็จะได้ส่วนลดนะครับห้าสิบ ยี่สิบห้า บาทในการค่าจัดส่งนะครับอันนี้ก็ต้องติดตามของแต่ละแก๊ปกันไปนะครับอ่าต่อมาครับ ไลน์ แมน นะฮะ จะเก็บค่า จี พี ก็คือส่วนแบ่งนะครับจากร้านค้าร้านอาหารเนี่ยไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และสนับสนุนค่าขนส่ง อาหารและก็เครื่องดื่มในโครงการให้แก่ประชาชนเนี่ย สามสิบห้าถึงห้าสิบ บาทต่อครั้ง หรือไม่เกิน สองพัน บาทตลอดระยะเวลาโครงการนะครับ พร้อมนะฮะ พร้อมสื่อส่งเสริมการตลาดและส่วนลดสำหรับลูกค้าเพื่อเพิ่มยอดขายให้แก่ร้านค้าอันนี้ก็คือพูดถึงในมุม ร้านค้าที่จะเข้าร่วมได้ด้วยนะครับร้านค้าที่จะเข้าร่วมเนี่ยถ้าเกิดคุณเข้าร่วมแก๊ปเนี่ยคุณก็จะเขาก็จะเอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้คำว่าไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไลน์แมน ก็ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของยอดของคุณ แล้วก็จะช่วยลดค่าขนส่งด้วยครับสำหรับอันนี้คือร้านค้าถ้าเกิดเป็นผู้ใช้นะฮะ คุณจะใช้ก็ต้องยอมรับในเรื่องของค่าขนส่งนะที่ต้องมีนิดหน่อยนะอาจจะ ตามนี้นะครับเขาก็จะบอกไปก็ต้องดูกันไปนะครับแต่ละที่ว่าจะส่งกันไปยังไงแล้วแต่ของที่คุณสั่งด้วยเยอะน้อยมากเท่าไหร่ก็จะ ค่าส่งก็จะเยอะมากน้อยแต่ก็จะมีการลดให้ครับปกติถ้าคุณสั่งใน Grab หรือว่า ไลน์ แมน ปกติเนี่ย เขาก็ลดบ้างไม่ลดบ้างนะครับถ้าเกิดคุณมีคูปองเขาก็ลดได้ถ้าคุณไม่มีคูปองคุณก็โดนจ่ายค่าส่งเต็มนะฮะแต่การสั่งในคนละครึ่งนะคุณจะได้ลดค่าส่งด้วยแล้วได้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งด้วยพูดง่ายๆเลยก็คือคุ้มนะฮะค่อนข้างที่จะคุ้มกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่สั่ง food delivery คุณก็ไปใช้ตามปกติครับก็ไปเดินตามร้านทั่วไปยิงสแกนจ่ายคนละครึ่งเหมือนที่คุณใช้อย่างนั้นก็ง่ายๆแต่ในกรณีถ้าเกิดว่าคุณอยากจะสั่งของมาที่บ้านกินอาหาร สั่ง food delivery ครับก็ ลุยได้เลยเต็มที่ครับสามารถใช้ เงินในแบบนี้ได้เลยนะครับสำหรับร้านที่เข้าร่วม Delivery นะครับก็อย่าลืมนะฮะสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันที่สี่ ตุลาคมนะครับ สี่ ตุลาคม หกสี่ นี้นะครับเริ่มได้เลยรับเงินหนึ่งตุลาใช้สิทธิ์สี่ตุลานะครับสำหรับคนที่ได้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทอีกรอบหนึ่งนะครับดังนั้นครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะไปสมัครคนละครึ่งแล้วนะครับอยากจะใช้คนละครึ่ง ก็ไปดูคลิปหลังวิดีโอนี้ได้ครับผมมี playlist เอาไว้รวมถึงอธิบายทุกอย่างเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งใช้ยังไงใช้ยังไงให้คุ้มใช้ยังไงให้ดีที่สุดก็มี playlist จัดทำเอาไว้แล้วเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งโดยเฉพาะก็ไปสามารถดูคลิปนั้นได้ครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจากนี้โครงการคนละครึ่งเฟสสามจะรีบมาแจ้งให้ฟังครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ